ประตูที่เห็นลูกค้าเห็นนะครับในช่องนะครับก็ประมาณห้าเมตรนะครับสูงสูงตรงนี้ครับ top สุดก็เมตรเก้าสิบเป็นประตูบานทึบนะครับผมฝั่งทางนี้นะครับก็จะเป็นอ่าด้านด้านมือจับเนาะด้านมือจับแล้วก็ทำมือจับแล้วก็ยิง rivet ติดกับไอ้ตัวนี้ไปนะครับเวลามันปิดมันก็จะดูสนิทนะครับผมข้างนอกเราไม่เห็นโครงนะอ่าข้างในเราก็จะเห็นโครงแบบนี้ครับโครงที่ใช้ก็จะเป็นสแตนเลสสองนิ้วคูณสองนิ้วนะครับเกรดสามศูนย์สี่นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฉากนะครับ ครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผู้จัดการก๊อฟนะครับอีกแล้วนะครับผม โอ้ห่างหายไปนานกับคลิปนะครับผมวนพ้นสมบูรณ์นะครับผม
วัดผ่านสะดือจะต้องไม่เกินส่วนสูงหารสอง เกิน อ้วนลงพุง
เพราะว่าต้องมีคิวไปหาลูกค้านะครับผมส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ค่อยได้ไปติดงานกับทีมช่างนะครับผมอันนี้อ่าข้างหลังสวยไหมครับเราจะมารีวิวประตูนะครับบ้านคุณตุ้มนะครับอยู่ที่คลองหลวงประตูที่เห็นลูกค้าเห็นนะครับในช่องนะครับก็ประมาณห้าเมตรนะครับสูงสูงตรงนี้ครับ top สุดก็เมตรเก้าสิบอ่าเป็นประตูอะไรนั้นไปดูกันนะครับเอาง่ายๆก็คืออลูมิเนียมอลูมิเนียมที่ท่านเห็นนะครับสีเทานะครับอลูมิเนียมสีเทานะครับความกว้างก็จะอยู่ประมาณโดยประมาณนะครับอยู่ที่สิบเซนหรือว่าสี่นิ้วนะครับผมเป็นประตูบานทึบนะครับผมฝั่งทางนี้นะครับก็จะเป็นอ่าด้านด้านมือจับเนาะด้านมือจับแล้วก็ทำมือจับแล้วก็ยิง rivet ติดกับไอ้ตัวนี้ไปนะครับเวลามันปิดมันก็จะดูสนิทนะครับผมอ่าทุกอย่างของเราใช้สแตนเลสสามศูนย์สี่หมดนะจ๊ะอันนี้หูช้างนะครับหูช้างก็จะมีให้ในนอกเหมือนเดิมนะครับผมโอเคมามาดูอันนี้เขาเรียกว่าเสาประคองนะครับเสาประคองเราก็ต้องทำยื่นออกมานิดนึงนะครับเพื่อให้มันรับกับไอตัวอลูมิเนียมที่มันแปะนะครับผมเป็นเสาประคองหูช้างนะครับมั่นคงแข็งแรงแน่นอนนะครับมือจับมีในมีนอกนะครับข้างในเราก็เชื่อมข้างนอกเราไม่เห็นโครงนะอ่าข้างในเราก็จะเห็นโครงแบบนี้ครับโครงที่ใช้ก็จะเป็นสแตนเลสสองนิ้วคูณสองนิ้วนะครับเกรดสามศูนย์สี่นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ ก็จะเป็นฉากนะครับฉากสองนิ้วนะครับฉากสองนิ้วเอาไว้ตัวประคองเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมอ่าข้างในเราก็จะยิงแบนนะครับยิงแบนสามตำแหน่งหนึ่ง สอง สามนะครับยิงแบนหรือ flat bar แล้วก็ยึดด้วยลูก rivet นะครับบนกลางล่างส่วนตรงนี้ก็จะเป็นท่อนะครับสองนิ้วคูณสองนิ้วเหมือนกันเอาไว้เพื่อความแข็งแรงของมันนะครับสังเกตง่ายๆก็คือโครงเนี่ยมันจะไม่เห็นนะครับตรงนี้มันจะเป็นโครงแล้วก็อลูมิเนียมมันจะขึ้นมาขึ้นเลยโครงมาห้าเซนนะครับห้าเซนนะครับส่วนข้างล่างเห็นไหมครับตอนนี้อลูมิเนียมก็จะลงมาห้าเซนเหมือนกันนะครับตัวล้อมันจะปิดตัวล้อนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งดูทางฝั่งนี้กันลืมลืมนะเห็นไหม เห็นไหมครับมันก็จะมีปิดตัวล้อประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผมอ่าฮะแล้วก็จะมีปลอกตัวนี้บางบางท่านเขาถามเยอะนะครับตัวนี้ปลอกนะครับปลอกนี่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับปลอกปิดบนล่างนะครับถ้ากลัวแมลงเข้าก็ใส่นะครับแต่ถ้าไม่กลัวมันไม่เป็นสนิมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ถ้าไม่ใส่มันก็จะดูแบบเรียบกว่านี้นะครับถ้าใส่มันก็จะมีเห็นตัวสันมัน โอเคไปเชิญข้างในอ่าอันนี้ตัวเขาเรียกว่าเสาประคองนะครับเสาประคองแล้วก็ใช้ซูเปอร์ลีนนะครับซูเปอร์ลีนคู่นะครับวิ่งคู่อย่างนี้นะครับวิ่งคู่แล้วก็ใส่ไปเลยสองตัวนะครับมันก็มีฉากยึดนะครับละล้อไอ้ประตูมันก็จะอยู่ข้างในนี้ซูเปอร์ลีนมันก็จะหนีบไว้อ่า ป๊ บอ่านี่ครับนี่ก็จะมีหางปลา มีซุปเปอร์ลีนเนาะประมาณนี้ส่วนข้างล่างนะครับหางปลาลูกค้าบอกว่าทำเผื่อไว้อนาคตนะครับอนาคตจะใส่รีโมทแล้วก็คือถ้าก๊อปไปนั่งงานไหนนะครับลูกค้าบอกว่าจะใส่รีโมททีหลังนะครับก็แจ้งก๊อปเดี๋ยวก๊อปจะทำหางปลาข้างล่างไว้ให้โอเคสวยงามไปเรามาปิดคลิปกันครับ ลื่นปื๊ดนะครับนะครับ ลื่นปื๊ดทุกอย่างเป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ทั้งหมดนะครับ อ๋อบานทึบนี่เราไม่ค่อยได้รีวิวนะโอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับผลงานนะครับร้านกอล์ฟโฮมสแตนเลสนะครับยังไงครับลูกค้านะครับท่านใดที่ชมคลิปอยู่แล้วสนใจนะครับต้องการนะครับทำประตูสวยๆแบบนี้นะราคาไม่แรงแน่นอนนะครับติดต่อได้นะครับตามเบอร์เบอร์นี้นะครับ หรือว่าตามเพจ Facebook นี้ อ่าหรือว่าช่อง YouTube นี้อ่าอยู่ไหนวะเนี่ยชี้มั่ว
เอ๊ะนี่ ตาคุณเป็นอะไรอ่ะ
มองเห็นไม่ชัดแค่อักเสบนิดหน่อย
โอเคครับยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมคลิปต่อๆไปของก๊อฟกันแล้วกันนะครับผมผู้จัดการก๊อฟนะครับขอฝากนะครับร้านกอล์ฟโฮมสแตนเลสหนึ่งหกแปดนะครับรับทำงานสแตนเลสทั่วประเทศไทยงานเล็กงานใหญ่งานใกล้งานไกลเรารับทั้งหมดนะครับ จ้า